สวัสดีครับ ก็ไม่รู้สึกกดยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเมื่อกี้ไปไลฟ์ใน IG ฟิล์มมา ใช่ ตอนนี้ก็กลับมาแบบ กลับมาเป็นแบบบิ๊กบูมปกติเวอร์ชันปกติละ เพราะว่าแบบกำลังใจดี เธอก็เป็นของฉัน ดาวในน้ำคืออะไรครับ ดาวในน้ำอ่ะมันก็เหมือนแบบ แต่ผมว่าดาวในน้ำอ่ะ มันยังเป็นไปได้กว่าปลาบนฟ้าไงเก็ตปะ อ่ะอาจจะทุกคนอาจจะงงใช่ป่ะว่า เราพูดถึงเรื่องอะไรคือใน ไลฟ์ IG Store เอ๊ะ ไลฟ์ IG ฟิล์มเมื่อกี้ไปไลฟ์ใน IG ฟิล์มมาแล้วก็ผมก็พูดถึงเรื่องไอ้นี่เว้ย เรื่อง อะไรวะอ๋อปลาบนฟ้าเว้ยแล้วทีเนี้ย ผมอะรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์แบบปลาบนฟ้ามันดีตรงที่แบบ ทั้งคู่อะ มันรู้สึกภูมิใจที่มีกันอะเก็ตป่ะ แล้วเมื่อกี้เขาเลยถามว่า แล้วดาวในน้ำอะแต่ผมรู้สึกว่าดาวในน้ำอะมันยังพอเป็นไปได้กว่าปลาบนฟ้าเว้ยเพราะว่า สมมุติแบบมันมีดาวใช่ป่ะแล้วเรามองไปในน้ำอะมันยังแบบสามารถสะท้อนได้สะท้อนแสงดาวได้ไง ผมก็เลยรู้สึกว่า ดาวในน้ำนี่มันยังไม่ถึงกับคำว่าปลาบนฟ้าป่ะ เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราป่วยอ่ะ มันทำให้เรา พัฒนาสมองเลย นั่นแหละครับ กับข้าวอร่อยไหมโห คือเอาตรงๆว่า คือเอาตรงๆว่าตอนเนี้ย ห้องผมอะ เหมือนศูนย์อาหารอะทุกคนจริงฮะคือของกินเยอะมากก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่ ส่งให้พี่บูมแล้วก็พี่บูมก็ ส่งมาให้ผมอีกทีหนึ่ง หายไปไหมฮะ ตอนนี้อาการก็ ดีแล้วฮะใช่ตอนนี้ปกติแล้วนะไม่มีอะไรแล้วอาจจะมีแบบ เจ็บคอเล็กๆแต่มันเป็นแบบแอบเจ็บคอไงแบบเราเผลอ มีปะแบบเราเผลอเจ็บคออะไรเงี้ย นี่ในนี้มีปลาบนฟ้าผมปะเนี่ย เนี่ยผม ไลฟ์นี้ผมมาตามหา ปลาบนฟ้าฮะ700 707เอ้ย7,700คนเนี่ย มีปะเป็นปลาบนฟ้า พี่นิวบอกว่าเจ็บเลยไม่ต้องแอบ เจ็บเหมือนตอนที่แบบ เขาไม่รักว่ะพี่นิว ใครคือปลาบนฟ้าของบอบอฮะ ตอบยากเหมือนกันนะคำถามเนี้ย ปลาบนฟ้าของผมอะฮะก็น่าจะเป็น นั่นสินะ ของผมไม่มี ปลาบนฟ้าครับเพราะว่าผมเป็นนักบินอวกาศ ดาวมีคนถามว่าดาวในน้ำคืออะไร คือ ปลาบนฟ้าเนี่ยมันเหมือนการที่ มันเหมือน ถ้าเทียบเป็นความสัมพันธ์ของคนนะเว้ย มันเหมือนการที่ แบบว่า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เก็ตปะเหมือนการที่ปลามันจะไปอยู่บนฟ้า มันเป็นไปไม่ได้เว้ยทุกคนเพราะปลามันอยู่ในน้ำ แล้วที่ถามว่า ดาวในน้ำคืออะไรคือดาวมันต้องอยู่บนท้องฟ้าเว้ย ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันที่ ดาวมันจะมาอยู่ในน้ำเก็ตปะ คือมันเทียบเหมือน ความสัมพันธ์ที่ว่า เรามองใครสักคนอะ แล้วเรารู้สึกว่า เรากับเขามันเป็นไปไม่ได้อะเก็ตปะ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ happy มากเลยนะถ้าแบบ เรามองว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเอ้ยแต่มันเป็นไปแล้วอะไรเงี้ย ให้มันแบบ มันดีนะเนี่ย นะ มันดีนะ ปลาดาวอ่ะ คือจริงๆเนี่ยปลาดาวอ่ะก็ยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าประยุทธ์นะ มีคนบอกพี่บูม พี่บูมไม่ใช่ปลา แต่พี่บูมเป็น ติดตามตอนต่อไปฮะ จ้ะ ว่างๆทำอะไรมั่งอะ ว่างๆของผมก็มี เล่นเกมในโน้ตบุ๊ก ดูหนัง ฟังเพลง คือจริงๆผมอยากวิดพื้นมากเลยเว้ยทุกคน ผมรู้สึกแบบอยากออกไปพร้อมกับกล้ามเว้ย แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นโควิดเขาห้ามออกกำลังกาย ผมก็เลยแบบ มันคงต้องล้มเลิกแล้วนะ พี่บูมเท่ากับฉลาม ใช่ครับพี่บูม คือพี่บูม เป็นฉลามอะ ใช่ เป็นดาวอะไรเนี่ย ไม่เป็นดาวไม่เป็นปลา แต่เป็นมัมมี่ เป็น เจ้าหนูของ daddy ปะ ใช่ปะ พี่บูมชื่ออะไร จิรายุสงวนสิน โอ้ย เห็นสิวเลยอะเห็นเนาะ เอาเรื่องนะ นั่น เฮ้ย เธอ เธอไป มีใครจะถามอะไรปะ เราเป็น นางคว้าของแกไง คว้าอะไรอ่ะ แกคว้าอะไรเนี่ย บอบอขอ2 นิ้ว ขนาดมีสิวยังหล่อ เพราะอะไร เพราะมันเป็นฟิลเตอร์ค่ะ โกนหนวดบ้างนะ daddy คือผมอะผมมีที่โกนหนวดนะเว้ยแต่ เออว่ะมันก็แอบเขียวนิดนึง แต่ว่ามันไม่เยอะไง เราอะ เรามีหนวดแล้วมันทำไมอะเราไม่ได้ไปเจอใครอยู่แล้วปะ แต่ว่าก่อนออกโรงพยาบาลอะโกนแน่ คือปกติออกไปไหนผมก็โกนหนวดอยู่แล้วเว้ย แค่ว่าอันนี้มันไม่ได้ไปไหนไง ไม่รู้จะโกนไปทำไมอะ พอบอขอ3 นิ้ว เอาอะเอากี่นิ้วเอาให้ครบเลย พี่บีเวอร์สวัสดีครับมีคนบอกว่าแบบพี่บีเวอร์นี่หายไปเลย เพราะว่าแบบ ไม่มีผมมาดิ กล้องสดอะฮะโอ้โห อ่ะลองไหม เรามาลองกล้องสดไหมมันเปลี่ยนเฮ้ยมัน แป๊บนึงอะ มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ยังไงอะ มันเปลี่ยนผมเปลี่ยนไม่เป็นอะ เพลงเมื่อกี้เพลงเผลอไปฮะ หนูอายุแค่16จะเป็นหม่ามีพี่บอบอ แต่พี่19แล้วนะ เพลงเธอข้างรักมากนะ รู้สึกว่า ถ้าสมมติเราอยู่ในมูดไหน ถ้าสมมติเราอยู่ในมูดไหนอะ เราจะอินกับเพลงแนวนั้นเว้ย ใช่ปะ งั้นผมขอเปิดเพลงนี้เลย คือเขาบอกว่าการที่แบบ เราอินกับมูดไหนอะ เราจะ อินกับเพลงที่มันเป็นมูดนั้นด้วยใช่ปะงั้นผมเปิดเพลงนี้เลย หืมหืมหืม หืมหืม ชอบอ่ะเพลงอะไรเงี้ย รู้สึกฟังแล้วแบบ ฟังแล้วมันทำให้ผม มีชีวิต เขาเรียกอะไรคือผม อยาก drop ไปเรียนอินเลย ถ้าสมมุติแบบผมเกิดในยุคแบบ 90 นะผมก็คงเรียนอ่ะเพราะผมรู้สึกว่า โตไปอ่ะ มีเรื่องเล่าให้ลูกฟังแน่ get ปะ คือถ้าเราเรียนโรงเรียนแบบหลักสูตรปกติอย่างเงี้ยวิทย์คณิตเงี้ย จบไปโว้ยไม่มีอ่ะ ลูกเรานี่แบบ ไม่เชื่อฟังละแต่ถ้าสมมติผมเกิดในยุค 90 นะแล้วผมเรียนอินทระเรียนชนอะไรเงี้ย จบไปอ่ะ มี story ให้ลูกแน่แบบ แต่ก่อนนะมันมา50 คนพ่อมาคนเดียว อะไรเงี้ย เห็นไหม เสียดายเนาะเราเกิดในยุค 02 ถ้าเกิดสัก 90 เนี่ย เจอเลย อยากกินเนื้อล้วนๆ ก็ต้องรอไหม นี่ก็ต้องรอผมก่อนไหม พี่เจฟก็ต้องรอผมก่อนแหละเพราะว่า เรานัดกันแล้ว ว่า ครบ14 วัน ก็ต้องกินเนื้อล้วนๆนะ คือถ้าสมมติสงสัยใครสงสัยนะว่าแบบพี่เจฟเนี่ยชอบกินอะไรผมตอบได้เลยว่าพี่เจฟอะชอบกินเนื้อล้วนๆมาก แล้วได้เสื้อเพิ่มยัง ได้เพิ่มแล้วมีแฟนคลับส่งมาให้6 ตัว เอ้ย6 หรือ 7นี่แหละเนี่ยผมก็ใส่อยู่เนี่ย เมื่อแต่คือผมอยากถามพี่มากเลยปิดผมนี่ปิดเพลงเลย พี่เจฟคิดอะไรอยู่เนี่ยพี่ตอนพี่ส่งมาพี่ส่ง กางเกงมาให้ผม ตัวเดียวกับเสื้ออีกประมาณ เสื้อ3กางเกง1พี่คิดได้ไงเนี่ย <laughs> ใจคอพี่ทำด้วยอะไรเนี่ยเสื้อ3กางเกง1 แล้วพี่แบบพี่ไม่ส่งแว่นตามาให้ผมด้วย ผมต้องไปนี่เว้ยผมต้องไป สั่งอะสั่งคือเก็ตว่ามาวันแรกอะคอนแทคเลนส์มันมีเว้ยแต่มันไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยาแช่คอนแทค แว่นก็ไม่มีรู้ไหมวิธีแก้ปัญหาของผมคืออะไร ตื่นเช้ามา ผมต้องสั่งคอนแทคเลนส์อะกับ น้ำยาแช่คอนแทคอะ อะไรเนี่ยตอนโทรมาบอกว่าผมใส่ได้หมดใส่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมใส่ไม่ได้เว้ยพี่แค่ผมต้องการจะสื่อว่าแต่พี่หยิบมาน้อยไปหรือเปล่า เสื้อผ้าอยู่บ้านนั้นมันก็เยอะนะ เลย แล้วพี่รู้ป่ะตอนผมเห็นเสื้อผ้า ผมก็คิดนะว่า เราจะอยู่ยังไงให้มันครบ14 วันเว้ยจนผมไปได้ไอเทมนี้มา คือพี่ทำให้ผมต้องแบบซื้ออะไรอย่างเงี้ย เก็ตป่ะ แล้วคือหน้าต่างมันเปิดไม่ได้เว้ยพี่ ใช่ป่ะเพราะว่าเราเป็นโรคทางอากาศอะไรเงี้ยหน้าต่างมันเปิดไม่ได้เว้ย แล้วเวลาผมซักอะไรเงี้ยพี่รู้ไหมผมทำยังไง ผมต้องไปเอาไดร์เป่าผมอะพี่ไดร์ในห้องน้ำอะ นั่งเป่าอะแล้วมันเป็นภาพอย่างเงี้ยพี่ ดี ยังไงดีอะ แล้วคือถ้าผมไม่เป่าเป็นไงถ้าผมไม่เป่าเสื้อเป็นไงเสื้อผมอับแล้ว เนี่ยอับไปแล้ว2 ตัวแต่ว่าดีไงที่มีคนส่งเสื้อมาให้ ยังไงมันเป็นยังไง ฮะ พ่อแม่ต้องดีใจ แม่ผมน้ำตาไหลเลยอะพี่ ดูแลทุกสไตล์ ดูแลทุกสไตล์ที่เป็นคุณอย่างมีระดับอัปเกรดความหอมนานนี่เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไง ด้วย น้ำยาปรับผ้านุ่ม เก่งมาก ผมนี่แบบ เอาไปเก็บก่อน นี่พี่แล้วผมเล่าอะไรให้ฟัง คือผมเนี่ย ตอนผมเข้ามาผมใส่ผ้าใบเว้ย เข้ามาใช่ป่ะแล้วผมก็ลืมคิดไปเลยว่ารองเท้าแตะ เราจะทำยังไงอะเราไม่มีรองเท้าแตะใช่ป่ะ คือเวลาผมเดินไปข้างล่างอย่างเงี้ยที่มันต้องมีแบบอะไรที่ต้องเดินไปข้างล่างของโรงแรมอย่างเงี้ย ผมแบบต้องใส่รองเท้าผ้าใบเว้ยแล้วผมรู้สึกแบบ เราจะเป็นคนไข้สาย street กันไปหรือเปล่า ผมก็เลยแบบไปสั่งมาอีกอย่างหนึ่ง นี่ฮะ คือเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่รองเท้าแตะธรรมดาเว้ย คือตอนผมกดสั่งอ่ะ มันเป็น รองเท้าแตะที่แบบเอาไว้ถวายวัดอะเก็ตปะคือด้านหน้ามันซีลมาเลยมันก็แบบ เอาไว้ให้ พระใส่อ่ะ แต่ผมสั่งมาใส่เองเป็นไงล่ะแล้วดูสีซะด้วย เป็นไง เป็น feel แบบ คุมโทนอะเนาะ ถ้ามีจีวรเราก็คงแบบเป็นไอ้หนุ่มคุมโทนคนหนึ่งเลยอะที่แบบรองเท้าเราก็แอบปังอะอย่างเงี้ยเอาไปเก็บก่อน นั่นแหละ ผมว่าแบบวันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่า ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะฮะ สวัสดีครับ